เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการทำแมลง เขาเรียกแมลง หิ่งห้อยหิ่งห้อยน้อยอุ้ยมันบินอยู่ว่ะจับยากถ้ามันบินอยู่ผมจะมาทำ <coughs> หิ่งห้อยเป็น3ดาววันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับกันก่อนอีก2ตัวเพราะเรามี2ตัวแล้ว เราขาดอีก2ตัวเราจะทำ3ดาวได้ มา <coughs> เดี๋ยวจับมันก่อน ขอจับมันก่อน เราจะต้องใช้เพชรไหมวันนี้ เอาจริงถ้าไม่ใช้เพชรก็ขึ้นยากมากนะแต่เพชรเรามีแค่367เพชรเองอะ โอ้ดูมันฮิวแรงมากครับ แบบเลือดมันเด้งสวนกับตอนที่มดเรากัดมันเลยอะ เวลามันฮิวอะ เช้าแล้ว เช้าแล้วง่ายแล้ว เช้าก็ตีได้ตลอดฮะ เช้าตีได้ตลอดเลย ตายซะ เรียบร้อยแคปไป เดี๋ยวเรียกมาอีกตัวหนึ่ง มีช่องพอโอเคเดี๋ยวเรียกมาอีกตัวหนึ่ง เราเก็บแต้มไปแล้วครบ 1,000 เอ้า อ๋อมันต้องรอแคปเสร็จเอาเดี๋ยวเรารอแคปเสร็จก่อน เอามาต่อกัน ปึ๊บ นี่ ไฟไฟไฟเออร์ไฟ <laughs> ชื่อก็เรียกยากเหมือนกันนะ ไฟไฟ สองที มาสิจับมัน อึ๊บ วันนี้จะขึ้น3ดาวได้ไหมเอ่ย ฆ่ามันครับ โอ้ดูมันฮิวแรงมากครับผม เฮ้ยเหมือนจะฮิวแรงมากอ่ะน่าจะแรงกว่าผีเสื้ออีกนะหรือเพราะมันถึกด้วย น่าจะเพราะมันถึกด้วยแหละแล้วผมว่า <coughs> มันฮิวแรงมากอ่ะ ดูดิเวลามันฮิวทีอ่ะมดกัดไม่ลดเลย แคปไปโอเคเรามาเริ่มทำกันเลย เราเอามันลงมาก่อน3ดาว อ่ะมี2ตัวก่อน1ไป2 97% ยังไงก็ติดครับผมถ้าไม่ติดนี่ก็คงจะ <laughs> หมดดวง ถ้าไม่ติดโอเคเดี๋ยวรอแคปอีกตัวนึงแคปเรียบร้อย ครบแล้วโอเคจัดไป ปึ๊บ1ไป2นี่สบายๆเฮ้ยเรามีพอ300เพชรนี่เราบวก 25% เองใช่ไหม2ไป3นี่ของจริง นี่ 57% เราบวกแค่ 25% ก็พอ เพราะว่ามันบวก 50% ไม่ได้อะ ติดป่ะ 82% มันต้องติดสิแค่82เอ้ยตั้ง82ต้องติดอะ ไป ติดอยู่แล้วไม่มีแตกไม่มีเฟลฮึบเฮ้ยเสียวเหมือนกันเนี่ยเรียบร้อยฮะเราได้ Firefly 3ดาวมาเล่นแล้วแล้วก็ ในคลิปที่แล้วผมลืมรีวิว skin ไปมี skin ใหม่เข้ามานะฮะนี่ skin limited นะฮะเป็น skin ไอเนี่ยแมลงอะไรวะ แมลงที่มันเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็ต้นมะพร้าวแล้วก็รองเท้าแตะ <laughs> ก็เข้ากับหน้าร้อนนะเนาะรองเท้าแตะแล้วก็ต้นมะพร้าวน่าจะสื่อถึงชายหาดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ มันมี skill community ที่เขาประกวดแล้วแข่งเข้ามาไม่รู้ว่าเขาเอามาขายหรือยัง community นี่อันนี้ที่ได้แชมป์ใช่ไหม <coughs> ที่มีถ้วยนี่หมายถึงว่า skin ที่ได้แชมป์ใช่ไหม อ๋อมันมี skin ที่น้องปิกกี้ ลงประกวดด้วยนะแอดมินกลุ่มของเรา อ๋อนี่ก็ได้แชมป์ ผมซื้อไปด้วยอันเนี้ย มันมี skin ที่น้องปิกกี้เขาอุ้ย เท่ อุ้ยเท่ว่ะ อุ้ยแต่เพชรหมดแล้ว อุ้ยเท่มากอยากได้ ผมจำไม่ได้แล้วว่า skin ไหนน้องปิกกี้ส่งเข้าประกวดไม่รู้ว่าได้อ๋อนี่ผมจำได้เลย skin นี้น้องปิกกี้ส่งเข้าประกวดแล้วได้เอามาขายด้วย เป็นแอดมินกลุ่มของเรานะฮะนี่น่าจะ <coughs> ประมาณกิ้งก่าป่ะ เหมือนกิ้งก่าแล้วก็เป็นทรงแบบอียิปต์หน่อยนะเท่ดีเหมือนกันนะ นี่ โอ้อะไรเนี่ยนี่มัน คล้ายๆยานรบอะ ยานรบ ในหนัง Star Wars อะไรงี้ อ๋ออู้กล้วยอุ้ยเท่ว่ะอันนี้ก็เท่อะ แล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะปลาคาร์ฟโอ้ยไอ้ปลามดปลาคาร์ฟโคตรเท่ อันนี้อะไรมังกรสามหัว อุ้ยทำไม skin community ใหม่ๆมีแต่แบบแฟนตาซีทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ อุ้ยมันหลุดโลกไปแล้วอ่ะเกมมดอ่ะ <laughs> มันหลุดโลกไปแล้วแต่ก่อนมันอุ้ย อันนี้เท่ แต่เราไม่มีเพชรแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากเติมซื้ออ่ะ ว่าจะลองซื้อสัก skin ให้ดู แต่ก็ไม่อยากเติมอ่ะ เฮ้ยผมชอบอันนี้อันนี้ได้ที่หนึ่งด้วยได้รางวัลด้วยได้แชมป์ เนี่ยมดเรามดทหารเอ้ยมดคนงานเป็นเครื่องบินใช่ไหมมดทหารเป็นรถถังราชินีเป็นตอร์ปิโดหูเท่มากอ่ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะมันมังกรหรืออะไรวะเงี้ย <laughs> เหมือนซาลามันเดอร์ <laughs> เหมือนซาลามันเดอร์อะไรไอ้นั่นอ่ะ อันนี้เต่าป่ะ ไม่ใช่เต่าเพชรเป็นเพชรเป็นเพชรป่ะ อุ้ยเท่จัง เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเพชรค่อยซื้อดีกว่าเพราะว่า skin community มันไม่หาย มันก็ขายอย่างนี้ตลอด skin community นะ ไม่แต่ skin เท่ๆหลุดโลกไปเลย ในหลังๆของเกมมดนะฮะ เราได้มันมาแล้วเราจะเอาลองไปเล่นดูสักตาสองตาแล้วกัน เดี๋ยวนะดวงทองเอ้ยไม่ใช่แมงตดทอง กับตัวอะไรวะเราควรจะต้องเอาตัวอะไรไปเล่น centipede เราไม่จำเป็นต้องเอาแมงตด2ตัวไปเล่นแล้วนะหลังจากนี้เพราะว่ามันมี centipede ที่ปล่อยพิษได้เหมือนแมงตดแล้ว ไปลองเล่นดู Five Player มาเลย เดี๋ยวมาดูด้วงกัน3ดาวเอ้ยไม่ใช่ด้วงอะไรวะ ผมจำวิธีเล่นไม่ค่อยได้แล้วดิไม่ได้เล่นนาน อุ้ย พังตัวพังตัวนี่ โอ้อย่างนี้สบายอย่างนี้สบายเลย ไม่มีต้นไม้กินแมลงไม่มีดอกไม้กินแมลงเรา ปล่อยแมลงเราแทะเลยพวกนี้เขาน่าจะไม่ได้เล่นกันแล้ว1ดาวหมดเลยเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill นะ ปล่อยจัดการเลย เอ้ยทำไมมันตัวเล็กจัง เอ้ยเวลาเอามาสู้แล้วมันตัวเล็กอะ เนี่ย ไอแมงอันเนี้ยแมงหิ่งห้อยอะ เวลาเอามาสู้แล้วตัวเล็กนิดเดียวครับเขาน่าจะปรับให้มันสมดุลใช่ไหม เกมน่าจะปรับให้มันสมดุลไม่ให้มันตัวใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะบังวิสัยทัศน์ในการมองเห็น แต่ผมไม่เห็นมันสู้ เลยว่ะไม่เห็นเลยว่ามันสู้ยังไงมันโจมตีเร็วๆไหมหรือว่าไงน่าจะไม่ใช่สายโจมตีเร็วนะ มันน่าจะไม่ใช่สายโจมตีเร็ว โอเคเราผ่านคนนี้เดี๋ยวเราอีกสักเกมหนึ่งนะ อีกสักเกมหนึ่ง ผมมีแต่ตัวใช้ skill 3ตัวแล้วเรามี skill อะไรบ้างวะ ตัวใช้ skill เรามีอะไรบ้างขอดูหน่อยมี centipede เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ centipede แล้วสิตัวนี้ อันนี้ skill ปล่อยพิษอันนี้ skill heal แล้วมีตัวไหนอีกที่ skill อ่ะอันนี้ล่องหนล่องหนล่องหนและโจมตีได้โคตรโกง ไป อีกรอบนึงฮะ เจอใครนะ 3,400 เอามดออกกลับไปก่อนเอ้ยไม่มีต้นไม้กินแมลงไม่มีดอกไม้ด้วยสบาย อย่างนี้สบายปล่อยแมลงเราจัดการเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมันไม่ใช่สายตีเร็วจริงๆด้วยครับมันก็ค่อยๆตีแหละแต่ว่ามันจะโหดตอนที่มันบินนะ อารมณ์พวกแมงปออะไรอย่างนี้ แต่มันดีตรงที่มันฮิวได้ มันตีแล้วมันฮิวได้ด้วยไงมันดีตรงนี้แหละดีมากเลยแหละ เนี่ยมันฮิวให้เพื่อนเราได้ ปึ๊บเรียบร้อยหมด ไปต่อครับด้านล่าง น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วชนะแล้ว อุ้ยยังเหลือตัวหนึ่ง ผมโดนมดลุมกัด player ตาย player โดนมดลุมกัดตาย กลับไปกลับไป เอ้ยมันเหลือมด10ตัวว่ะ เหลือมด10ตัวอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวที่จริงแล้วมดทหารมันหมดแล้วเราเอาไปฆ่าได้เลย อุ้ยมันซ้อนแผน มันซ้อนแผนคนนี้ <laughs> มันซ้อนแผนว่ะ มันเอาแมลงลงมาข้างใต้ผมนึกว่าแมลงอยู่ข้างบนหมดแล้วอ๋อเหลือ4ตัวนี่ไงเขาก็มีบอกทำไมเราไม่ดูวะดีนะมันรายงานแบบ stat ของคู่ต่อสู้เราด้วยแต่ก่อนเนี่ยเราต้องนับเอาอะเราต้องนับแล้วกะด้วยสายตามันก็ไม่ถึงกับนับหรอกก็ เข้ามาดูแล้วกะด้วยสายตาว่าแบบเอ้ย ข้างบนนี่มันครบ12ตัวไหมวะ ถ้าครบ12ตัวก็แบบ หามุมสตันอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยชนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับผมมา ทำแมลงตัวใหม่3ดาวนะครับผมก็ได้3ดาวเอาไว้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาไว้ประดับช่องเฉยๆหรอกนะประดับช่องใส่แมลงของเราว่ามี3ดาวตัวนี้แต่ผมว่าหลังๆอ่ะถ้าแมลงใหม่มาเราคงจะต้องเอามาแทนแมลงเก่า แล้วแหละเพราะว่ามันดีมากๆเลยแมลงใหม่ที่มันมี skill เนาะถ้าเราไม่มีแมลงใหม่ที่มี skill ก็คงจะไม่ได้เล่นหรอกเนาะ เล่นสู้เขาไม่ได้หรอกถ้าเราไม่คอยเข้ามาเก็บแมลงใหม่ๆเพราะว่าแมลงเก่าๆมันก็เหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> ไม่สู้แล้วอ่ะมันไม่สู้แล้วมันไม่มี skill มันต้องมี skill นะแมลงใหม่ๆเดี๋ยวนี้ นะเกมมดก็น่าจะไปประมาณทิศทางนี้แหละหลังๆมาก็จะออกแนวแฟนตาซีและเริ่มที่จะ แบบว่านู่นอ่ะดาวอังคารแล้วแต่ก่อนก็เล่นอยู่บนพื้นโลกนี่แหละเนาะตีกับมดตีกับแมลงแล้วก็มี skin ที่แบบ skin สีชมพู skin อะไรน่ารักน่ารักเท่ๆนะแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> skin แบบโอ้โห แต่ก่อนผมจำได้ผมใส่ธงไทยอะไรอย่างงี้นี่ธงไทยแค่นี้ก็เท่แล้วนะแต่ก่อนเนี่ย แล้วก็มีมดแบบ มดนำเมี่ยมเลยหลังๆค่อยมีแบบ skin community มาก็แบบโอ้โหค่อยแบบสนุกขึ้นมาหน่อย มีสีสันขึ้นมาหน่อยนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องสีผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย